สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่ง ถ้าเห็นไพ่ลายนะครับ ให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรสำหรับชาวพฤษภนะครับสำหรับใครคนนั้น ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Lover นะครับ ไพ่ Strength Nine of Pentacles ไพ่ Page of Swords นะครับไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้ไพ่ Two of Wands ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกของใครคนนั้นสำหรับตัว ชาวพฤษภกันบ้างนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกนะครับ แถวล่าง The Tower ราชินีถือถ้วยนะครับ The High Priestess The Hermit เด็กถือถ้วยนะครับ อิทธิพลใต้สำรับได้ Nine of Cups ไพ่เปิดครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญค่อนข้างดีมากเลยกับในเรื่องของ ภาวะของอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนาะแปลว่าช้าๆแต่ได้พร้าสองเล่มงามไพ่ใบนี้อยากจะเปรียบเทียบกับสุภาษิตให้ฟังว่า อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์เขาคนนั้นเนี่ยมีลักษณะที่ยังมีโอกาสในเรื่องของการที่เขายังมี passion กับคุณหรือยังมีความรู้สึกการเติมเต็มความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่เหมือนแบบ มองการไกลกับในเรื่องของการที่ตัวคุณกับเขายังเป็นคู่กันได้ดีนะ ถึงแม้เขาอาจจะดูหยุดนิ่งถึงแม้เขาอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยแบบมีปฏิกิริยากับการ reaction กับคุณมากเท่าไหร่นะครับหรือการมี relationship ต่อคุณเท่าไหร่นะครับการติดต่อการสื่อสารอาจจะดูน้อยแล้วก็นิ่งไปเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสกับคุณนะแต่มันจะเป็นแบบในระยะยาวหรือ long term ไม่ใช่แบบในสั้นๆที่คุณแบบคบกันเดือน2เดือน3เดือนก็จะ commit กันเลยอะไรประมาณนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไพ่ใบนี้มันตรงกับชาวพฤษภนะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ไพ่ใบนี้เพราะว่าอัศวินถือเหรียญคือธาตุดิน นะครับแล้วก็ช้าแล้วก็ชัวร์ make sure เหมือนคุณแหละ ดังนั้นถึงบอกว่าไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ แต่ถ้าเป็นเขาเนี่ยแปลว่าเขาก็มีความรู้สึกเหมือนคุณนั่นแหละ ที่เขาอาจจะต้อง make sure กับคุณก่อน เขาจะต้องแบบให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเงื่อนไขของเวลา สังเกตดูว่าอัศวินถือเหรียญนะ แปลว่าเขายังมีคุณอยู่นะ ในเรื่องของภาวะจิตใจที่ยังมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขายังโอบกอด นะครับ ความรู้สึกตรงนี้ไว้ แล้วมันมีสลักแห่งกาลเวลาอยู่ต้นไม้เนี่ย มันแปลว่าคุณต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอย การมีความหวัง การมองการไกลแบบนี้ ถ้าคุณรู้แล้วว่าเขายังสนใจคุณนะ เพียงแต่เขาแบบอาจจะนิ่งแล้วก็ไม่ action เท่าไหร่ เพราะม้ามันไม่ได้เดินเลย ม้ามันหยุดนิ่งอ่ะ มันเหมือนเป็นการที่เขากำลังพิเคราะห์พิจารณา ยังแบบแต่ละก้าวเดินของเขาเนี่ย มันต้องเต็มไปด้วยความมั่นใจก่อน เขาถึงจะให้เวลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณได้ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่อยากจะเอาจริงเอาจังกับคุณนะ ถึงแม้เขาจะนิ่งนะครับ อันนี้คือขึ้นไพ่ Page of Swords ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุน ใครที่กำลังดิวอยู่กับคนธาตุลมเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่เหมือนแบบเขาก็ยังดูเหมือนค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพียงแต่เด็กถือดาบอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ จริงๆจังๆชั่วครั้งชั่วคราว ดูมามาหายหายดูเหมือนแบบไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ ยังเหมือนแบบต้องใช้อะไรที่ต้องกระตุ้นในเรื่องของ passion อยู่เสมอๆอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำตัวเองให้เข้มแข็งอยู่จากไพ่ The Strength Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่เขากำลังฝึกนะครับในเรื่องของ คือเอาง่ายๆ จริงๆเขาไม่ได้ฝึกหรอก แต่หมายถึงว่าไพ่อยากจะเปรียบว่าเหมือนเขาอ่ะกำลังจะฝึกให้ตัวเองอ่ะมีความรู้สึกในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการเอาชนะกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหากับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆไพ่ The Strength มาเนี่ยมันแปลว่าบางทีอ่ะเขามีความรู้สึกที่ว่าเขาอาจจะมีการต่อต้านกับคุณบ้างนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณก็ค่อนข้างต่อต้านกับเขาเหลือเกิน เขาก็อาจจะต้องลุกขึ้นมานะครับในการที่อยากจะ action กับคุณบ้าง กับในเรื่องของการที่แบบ ทีขอ commit เนี่ยดูเงียบจัง แต่ทีเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเห็น action กับคุณดีมากเลย มันเป็นประมาณนี้ครับ คือตอนแบบอยากจะให้เขาพูดอะไรสักอย่างเหมือนดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก แต่ทีเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเถียงกับคุณดีมากเลย อะไรประมาณนี้เขาค่อนข้างที่จะแสดงออกในพฤติกรรมของการที่ต่อต้านบ้าง เพราะเขาอาจจะถูกกดดันนิดนึงกับในเรื่องของ ความรู้สึกของตัวคุณเอง แต่ฟังมาถึงณจุดนี้ คงอยากจะรู้ว่าแล้วในใจเขาอะยังมีคุณอยู่ไหม ใช่ไหมครับ เขายังรักคุณไหม ก็อย่างที่บอกแหละ แค่ไพ่ใบนี้มันก็ตอบได้อยู่เหมือนกันนะว่าเขายังต้องการคุณเพราะเขายังโอบอุ้มความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาไว้อยู่ เพียงแต่มันดูช้า มันดูหนืด มันดูไม่ได้ดั่งใจก็เท่านั้นแหละนะครับ มันมีไพ่ตรงนี้เลยที่มาตอบ Lover Lover เนี่ยมันแปลว่าคุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่นะ เขายังเห็นคุณเป็นคู่กับเขาอยู่เสมอนะ ถึงแม้มันจะมีปัญหา มันจะมีอุปสรรค มันจะมีอะไรเข้ามา แต่ในความรู้สึกของเขาอ่ะ เขายังมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขายังมีความรู้สึกที่อยากจะไปต่อกับคุณนะ เนี่ย แต่มันมีอะไรที่แบบอาจจะมีปัญหาบ้างหรือปากหนัก ดอกพิกุลจะร่วง พูดอะไรทำอะไรรู้สึกเหมือนแบบมันดูช้า มันดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจ หรือมันมีอะไรที่ยังมีความรู้สึกที่ยังคลุมเครือสำหรับตัวคุณนะครับ แล้วเพราะคุณก็ไปแบบกดดันเขาอีก มันเลยทำให้ความรู้สึกของเขาค่อนข้างที่จะแบบ ต้องใช้เวลากับการอดทนอ่ะ การรอคอย การ ทำอะไรแล้วมันเหมือนแบบเขาก็รู้สึกเบื่อนะ อิทธิพลของไพ่เนี่ย Two of Wands เห็นไหมครับ เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังอดทนกับการรอคอย แต่ก็ยังมีลูกไฟตรงนี้น่าจะเป็น ถ้าเป็นไพ่ Rider Waite ทั่วไปเนี่ยจะเป็นลูกโลก แต่เนี้ยก็คงเป็นลูกโลกนะ แต่มันเป็นลูกโลกที่เป็นลักษณะของการมีความหวังอะ แล้วก็สองไม้ตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของ การที่เหมือนแบบเขาเรียกว่ามีไฟตรงเนี้ยด้วย มันแปลว่าคือเขาแบบ เบื่อหน่ายนะ กับการอดทนการรอคอยเนี่ยใจจดใจจ่อเลยนะ กับการรอคอย แต่เขาก็ค่อนข้างรู้สึกว่าเบื่อนะ กว่ามันจะถึงในลักษณะของสิ่งที่คุณกับเขาปรับและจูนกันได้เนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะตอนนี้เขารู้สึกเบื่อ เพราะอะไร เพราะตอนนี้เขากำลังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะมีการต่อต้านกับคุณเนี่ย เห็นไหม เด็กถือดาบกับไพ่ The Tower เด็กถือดาบเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเขานะ อาจจะทำตัวเหมือนเด็กนิดนึง เรียกร้องความสัมพันธ์เยอะหน่อย หรืออาจจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบไม่พอใจก็ค่อนข้างแบบเกรี้ยวกราดนิดนึง อะไรประมาณนี้ จุดประเด็นกับ ปัญหาที่ต้องทะเลาะกัน หรือกดดันระหว่างกันและกันจากไพ่สแตนด้วย ดังนั้นเนี่ยไพ่บ่งบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกต่อต้านดื้อกับเขาเกินไปนะ เหมือนเด็กอะที่ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่พอใจก็ฟาดงวงฟาดงาอะไรประมาณนี้ หรือเรียกร้องคอมมิตใดๆ มันทำให้ความรู้สึกของเขาค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายในเรื่องของภาวะตรงนี้พอสมควรประมาณนี้ แต่บางคนก็บอกอาจจะรู้สึกว่าก็สมควรแล้วแหละ ในเมื่อทำตัวไม่ชัดเจนเอง ก็อาจจะต้องแบบ ก็ถูกกวนไปแบบนั้นแหละ อะไรประมาณนี้ อาจจะมีคน รู้สึกประมาณนี้ก็ได้นะครับ มันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่อาจจะเป็นตัวผมแหละที่แสดงออกแทนพวกคุณแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีแล้วอะผมก็ยังมีความรู้สึกที่คล้ายๆพวกคุณนะ ถึงแม้ผมจะอ่านไพ่หรือให้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้ทัศนคติข้อคิดของคุณนะ แต่ผมก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งและก็แบบนี้เหมือนกันเนาะ ก็มีความรู้สึกเหมือนกันแหละเข้าใจนะครับ แต่บางทีเราก็ต้องปรับมุมมองกับในบางสิ่งบางอย่าง พอผมย้อนกลับไปในความคิดของตัวเองที่เราเคยมีความรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรหลายๆอย่าง พอผมมาอ่านไพ่แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มรู้สึกอะไรที่ดีขึ้น นะครับเริ่มรู้สึกการมองคนอื่นอีกรูปแบบหนึ่งหรือการเข้าใจในลักษณะของ movement ของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น ถ้าเกิดผมเป็นคุณแล้วผมไม่เข้าใจเนี่ยผมก็บอกนะว่าผมก็ทำเหมือนพวกคุณนะในบางครั้ง แต่บางทีก็พยายามสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันแต่พอมาอ่านไพ่แล้วโอเคเข้าใจละกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ประมาณนั้นอยากจะบอกว่าคุณค่อยๆทำไป ค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆปรับไปบางทีการที่คุณฟังนะครับกับทัศนคติของการที่ผมแชร์ออกไปเนี่ย บางทีผมแชร์ออกไปมันอาจจะไม่ 100% นะแต่อย่างน้อยมันก็คือการปรับกับไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณได้แน่นอนถ้าเกิดคุณฟังมาถึงณจุดนี้นะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นใบนี้เนี่ยมันคงเป็นใบที่จุดประเด็นกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่มันเกิดความรู้สึกเหมือนไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันทั้งที่ตามจริงอ่ะไพ่บอกว่าเขาก็ยังรักคุณจากไพ่ใบนี้นะครับ Lover แต่มันมีไพ่ใบนี้เข้ามานี่คือบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซง The High Priestess The High Priestess เนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกลึกซึ้งความรู้สึกที่มันเป็นติดบ่วงพันธนาการหรืออาจจะแปลว่า มีบางสิ่งบางอย่างอะ ที่มันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปที่ทำให้ตัวคุณไม่ชัดเจน ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นอยากจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เขาสะท้อนในมุมมองของคุณว่าคุณอะอาจจะคิดว่าเขาอะมีคนอื่นคุณอาจจะคิดว่าเขาอะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงเลยต้องแบบเรียกร้องคอมมิตใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆเขาก็อยากจะแสดงออกให้เห็นว่าเขาก็รักคุณนะไม่ว่าเขาจะมีตัวเลือกหรือไม่มีตัวเลือกไพ่ The High Priestess เนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขานั้นอาจจะกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณนั้นตกเป็นรองหรือมีความรักที่ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะยังไงเขาก็ยังเลือกคุณนะในไพ่บอกแบบนี้อันนี้แล้วแต่บุคคลอาจจะไม่ 100% นะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยไพ่บอกว่าเขายังเลือกคุณนะถึงแม้คุณจะเป็นรองแต่เขาก็เลือกคุณนะอันนี้คือเอามองในแง่ลบที่สุดนะเพราะไพ่มันบอกแบบนี้นะครับเขายังอยากมีคุณยังอยากมีอนาคตร่วมกับคุณนะ ถ้าคุณยอมเขาได้นะเขาโอเคเลยอันนี้คือในแง่ร้ายสุดแต่ในแง่มุมที่ดีหน่อยก็แปลว่าเขาอาจจะมีการปลื้มใครสักคนนะเขาอาจจะมีอีกบุคคลเข้ามานะ แต่สิ่งที่เขาเลือกเขาเลือกคุณนะเขาไม่ได้เลือกอีกคนหนึ่งนะ เพียงแต่บางทีอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจบ้างถึงแม้เขาอาจจะมีความชอบคนนั้นอยู่แต่เขาไม่ได้อยากจะเล่นด้วยไม่ได้อยากจะลงลึกหรือไม่ได้อยากจะถลำลงไปอย่างที่คุณคิด แต่คุณอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะยังดูเหมือนยังตกผลึกไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยเขาเงียบเขานิ่งไป มันทำให้คุณรู้สึกยิ่งมีความแบบเขาเรียกว่าต่อต้านมากขึ้น แล้วก็พยายามเหมือนแบบจะเรียกร้องอะไรใดๆเกินไปประมาณนี้ เพราะว่าเขาอาจจะกำลังคิดกำลังตัดสินใจกำลังมองทุกสิ่งทุกอย่างกับความรักความสัมพันธ์ในระยะยาว แต่คุณน่ะมองในระยะสั้นว่ามันเป็นแค่จุดที่ต้องเคลียร์ที่สุดในช่วงนี้ แต่ผมเข้าใจนะครับว่า คนรู้สึก เหมือนเวลาเราขับรถอะ บางทีคนขับรถเร็วอะคนขับเขาไม่รู้สึกอะไรนะ เพราะเขาเป็นคนขับ แต่คนซ้อนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันเร็วหวาดเสียวเหมือนใจจะตกไปตาตุ่มแล้วอะ เราไม่รู้เราไม่เห็นเราไม่เข้าใจ เราจะรู้สึกเหมือนแบบเราอึดอัด เราต้องการคำตอบ เราต้องการสิ่งที่ชัดเจน เราต้องการอะไรที่มันเป็นรูปธรรม อะไรที่มันเป็นความรู้สึก รู้สึกยังไงก็บอกออกมาสิ อะไรแบบเนี้ย อมพนำไว้ทำไม ทำไมไม่พูด คุณอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะเถียง อยากจะโต้แย้ง อยากจะ แบบให้เขาพูดออกมา อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เข้าใจเลยที่พูดมาได้เนี่ย เพราะว่าความรู้สึกของคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เขาบอกว่าที่เขายังไม่พูด เขายังไม่เคลียร์ เพราะคุณน่ะยิ่งจุดประเด็นกับอารมณ์ความรู้สึกให้เขาอ่ะระเบิดออกมา สุดท้ายเนี่ยมันจะพังลงไปซะก่อน ก่อนที่เขาจะพูดความจริงเนี่ย บางทีวันที่เขาพูดความจริงคือวันที่ต้องจบกันนะ วันที่ต้องเลิกกันนะ คุณจะเอาไหมแบบนั้น พูดแล้วจบนะ จบในที่นี้คือเลิกนะ ถ้าเกิดเขาพูด ดังนั้นถึงบอกว่าใจเย็นๆ บางทีการที่เขานิ่ง บางทีที่เขาไม่พูดนะครับ บางทีมันก็เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่เราแบบอึดอัดนะ เข้าใจ แต่ถ้าพูดแล้วมันจบนะ ประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยคือก็อยากจะบอกว่าถ้าเขาปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดหรือเขาตกผลึกได้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาโอเคกับโมเมนต์กับความรู้สึกดีๆตรงนี้แล้ว เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยจากในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ต้องมามีปัญหากับคุณเนี่ย เขาจะเติมเต็มภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้กับตัวคุณ Nine of Cup Nine of Cup เนี่ยเขาอยากจะให้คุณเนี่ยมีความสุขความสมหวังเหมือนที่คุณเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนปล่อยวางอะ อยากให้คุณปล่อยวาง อยากให้คุณมีความสุขกับความหวังกับสิ่งดีๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อยากจะให้คุณอดทน สดใส ร่าเริงนะครับ กับเป็นลักษณะของเด็กถือถ้วย อยากจะให้คุณคิดในแง่บวกบ้าง เหมือนเด็กคนนี้ที่กำลังมองปลาที่กระโดดออกมาจากถ้วยนะครับ มันแปลว่าจินตนาการความคิดในเรื่องบวก ความสนุกสนาน ความร่าเริง ความรู้สึกปิติยินดี ความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ หรือเป็นการเติมเต็มพลังงานให้กับตัวเขา อิทธิพลของไพ่ราชินีถือถ้วย การที่คุณไม่มั่นใจ การที่คุณเหมือนแบบมีความรู้สึกที่ระแคะระคาย มีความรู้สึกที่แบบอยากแย่งชิง คือเขาอยากจะให้คุณเปลี่ยน mindset ว่าคุณทำตัวให้อ่อนหวานอ่อนโยนรู้สึกเอาอกเอาใจกับเขาได้มากกว่านี้ได้ไหมดีกว่าการที่คุณกับเขาจะต้องมาแข็งขืนมาต่อสู้กันแบบนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเกิดคุณใส่ใจดูแลกับเขามากเพียงพอบางทีเขาอาจจะเลือกคุณอย่างไม่ลังเลเลยก็ได้แต่คุณกลับเลือกที่จะมาหึงหวงมางัดข้อมาพูดอะไรเยอะแยะมากมายจุดประเด็นกับการที่จะมีปัญหามันเลยทำให้ทุกอย่างมันยิ่งลามและบานปลายแล้วสุดท้ายมันก็จบเลิกลากันไปถ้าคุณเป็นราชินีถือถ้วย แค่ต้องอดทนรอคอยชัดความชัดเจนแล้วเติมเต็มพลังงานให้กับตัวเองแล้วเติมเต็มพลังงานให้กับเขาอีกสักนิดหนึ่งบางทีเขาอาจจะเชื่อมั่นที่อยากจะเลือกคุณแล้วก็อาจจะเหมือนแบบย่นระยะเวลาให้มันเร็วขึ้นก็ได้เนาะประมาณนี้นะครับในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อกับคุณก็เป็นไปได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ